บทที่ 20 นางบุญรับ ก่อนออกจากวัดท่านพระครูอุตส่าห์เดินไปหานางทองรินถึงกุฏิที่นางพัก โดยมีพระบัวเหียวกับนายสมชายไปเป็นเพื่อน นางทองรินซึ่งตื่นตั้งแต่ตี 4ล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้ว และกำลังเดินจงกรม เมื่อได้ยินเสียงนายสมชายเรียกอยู่ข้างนอก จึงเปิดประตูออกมา ออกตกใจที่พบท่านพระครูและพระบัวเหียวจึงรีบนิมนต์ท่านเข้ามาข้างใน ไม่เข้าหรอกโยม อาตมาจะรีบไป แวะมาบอกโยมเท่านั้นเอง ว่า อย่าได้ออกไปนอกบริเวณวัด อย่าลืมว่าโยมกำลังมีเคราะห์ ถ้าโยมไม่เชื่อฟังอาตมาก็ช่วยอะไรโยมไม่ได้ อาตมาไปแล้วนะ ขอบพระคุณหลวงพ่อมากค่ะ ดิฉันจะทำตามคำสั่งหลวงพ่อทุกอย่าง นางทองรินรับคำหนักแน่นพร้อมไหว้ภิกษุทั้งสอง ขณะเดินไปขึ้นรถ ท่านพระครูพูดกับพระบัวเหียวว่า ฉันช่วยได้แค่นี้แหละบัวเหียว เจ้ากรรมนายเวรเขาตามมาทวงชีวิต วันนี้ถ้าเขาออกนอกบริเวณวัด จะต้องตายอย่างแน่นอน แต่ถ้าเขาเชื่อฉันก็จะไม่ตาย พระบัวเหียวไม่ออกความเห็น รู้สึกสังหรณ์ใจอย่างไรพิกลว่าจะต้องมีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นกับหล่อน นายสมชายขับรถพาท่านพระครูและลูกวัดอีก8รูปมาถึงบ้านงาน เมื่อเวลา 6:30 เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงจึงจะเริ่มพิธี เจ้าบ่าวซึ่งอยู่ในชุดกางเกงขายาวสีเทาฟ้าเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีชมพู ออกมาต้อนรับด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เห็นนายจ่อยท่าทางมีความสุข จิตของพระบัวเหียว ก็ถูกกามฉันทะนิวรณ์กลุ่มรุมอีก ท่านต้องใช้โยนิโสมนสิการ เข้าปราบปรามมันจึงสงบลงได้ เจ้าสาวไปไหนเสียล่ะ ท่านพระครูถามถึงคนเป็นเจ้าสาว ยังไม่กลับจากร้านเสริมสวยเลยครับ เจ้าบ่าวตอบ แขกเรือยังมากันไม่มาก เจ้าบ่าวจึงมีเวลาพูดคุยกับพระสงฆ์ สมภารวัดป่ามะม่วงถามบิดาของนายจ่อย ก็ได้รับคำตอบว่ายังไม่ส่างเมา จึงไม่กล้าออกมาสู้หน้า พวกแม่ครัวกำลังสารวนอยู่กับการจัดอาหารเลี้ยงพระ ท่านพระครูนั่งหลับตากำหนดเห็นหนอ เพราะอยากรู้ว่าแม่ครัวเขากำลังคุยกันเรื่องอะไร อ้าวแก ชิมอยู่นั่นแหละ ระวังจะเกิดเป็นเปรตนะกินก่อนพระก่อนเจ้า แม่ครัวนางหนึ่งว่าเพื่อน ก็มันอร่อยนี่วา คนชิมตอบ เอออร่อยอร่อยนี่แหละ ข้าเห็นเป็นเปรตมานักต่อนักแล้วละ แกเห็นได้ยังไง คนชิมย้อน ก็ปู่ย่าตายายข้าสอนไว้อย่างนี้ ถึงข้าจะไม่เห็นแต่ข้าก็เชื่อ นั่นมันสมัยปู่ย่าตายายเว้ย สมัยนั้นน่ะพระท่านน่าเคารพนับถือ กินก่อนท่านถึงได้บาป แต่สมัยนี้มันใช่พระเสียที่ไหน แค่พวกโจรโกน หัวแล้วก็มาห่มผ้าเหลืองไปไหนๆก็เที่ยวแต่จะกินของดีๆแล้วก็ยังเอาเงินอีก ที่เขาว่าข้าวก็ยัดอัดก็เอา นั่นแหละ แม่ครัวอีกคนหนึ่งเถียงแทนเพื่อน ตายละอีแป้น มึงนะมึงนรกจะกินหัวกระบาลมึงสักวัน แม่ครัวคนแรกว่า ท่านพระครูกำหนดลืมตา ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นอีกต่อไป นี่ขนาดคนชนบท ยังดูถูกดูแคลนพระถึงปานนี้ มันความผิดของใครกันแล้วนี่ ท่านรู้สึกรันทดใจนัก เห็นนายจ่อยกำลังซุบซิบกับพระบัวเหียวอยู่ทางปลายแถว ท่านจึงกำหนดเห็นหนอไปที่บุคคลทั้งสอง ทำไมนิมนต์พระวัดป่ามะม่วงทั้งหมดล่ะ ไม่กลัวเจ้าถิ่นเขาคอมเมนเอาหรือ พระบัวเหียวถาม เพราะตามธรรมเนียมหากจะนิมนต์พระต่างถิ่นมา ก็ต้องให้มีพระท้องถิ่นอยู่ด้วย การนิมนต์พระจากที่อื่นมาทั้งหมดถือว่าเป็นการกระทำที่ข้ามหน้าข้ามตาพระเจ้าถิ่น ก็อย่างที่เคยเล่าให้พวกหลวงพี่ฟังนั่นแหละ ผมไม่นับถือพระแถวนี้ แต่พูดก็พูดเถอะหลวงพี่ กฎแห่งกรรมมันทำหน้าที่ได้รวดเร็วจริงๆ สมภารตายแล้ว นายจ่อยจงใจใช้คำว่าตาย แทนมรณภาพ อ้าวเป็นอะไรตายล่ะ ถูกจามด้วยขวานหัวแบะเลยนอนตายอยู่ข้างระเบียงโบสถ์ ป่านนี้คงทะเลาะกับโยมบาลอยู่ในนรกนั่น แล้วหลวงตาทองขี้เมานั่นล่ะ แหมหลวงพี่จำแม่นจัง แกสึกแล้วเห็นว่ากลัวนรกเพราะว่าไม่อาจจะเลิกเหล้าได้ เป็นพระกินเหล้ามันบาปมาก แกก็เลยสึกออกมาเสียหมดเรื่องหมดราว จะได้ตกนรกน้อยหน่อย แกว่าของแกอย่างนี้ ไม่ใช่ผมว่านา ฟังแล้วท่านพระครูจึงสรุปในใจว่า อ๋อ มันอย่างนี้นี่เองเล่า ยายแม่ครัวถึงได้ไม่ศรัทธาพระ น้อยแน่ มาเรียกพวกเราว่าพวกโกนหัวห่มผ้าเหลือง ข้าวก็ยัดอัดก็เอา ยายคนนี้สำคัญ ถึงตอนนี้ท่านรู้สึกขำยายคนนั้น คำพูดของนางเท่ากับเป็นกระจกเงาสะท้อนให้เห็นภาพลักษณ์ของผู้ที่เรียกตัวเองว่านักบวช เสียงรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามาจอดใต้ถุนเรือน แล้วนางสาวจุกก็เดินนวยนาดเข้ามากราบท่านพระครู และภิกษุอีก8 รูป หล่อนอยู่ในชุดไทยเรือนต้นสีชมพูอ่อนตัดเย็บด้วยผ้าไหมเนื้อดี ผมเกล้าทรงลูกจันทร์ไว้กลางศีรษะ ใบหน้าถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงามโดยฝีมือของช่างเสริมสวยประจำตำบล หลวงน้ามาถึงนานแล้วเหรอจ๊ะ หล่อนทักทาย นานหรือไม่นานก็ถึงก่อนเจ้าสาวก็แล้วกัน หลวงน้าพูดแย่ แหมหลวงน้าเนี่ยเจอหน้าก็ว่ากันเลยเชียว หล่อนพ้อ ขณะนั้นเวลา 7 นาฬิกาตรง พิธีจึงเริ่มด้วยการให้ทายกซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่ ฝ่ายเจ้าสาวกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และอาราธนาศีล ท่านพระครูให้ศีลเสร็จแล้ว พระสงฆ์ทั้ง9 รูปจึงเจริญพระพุทธมนต์ คู่บ่าวสาวนั่งพับเพียบประนมมือฟังพระสวดมนต์ มีหมอนสีชมพูรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสำหรับวางแขนกันเมื่อยคนละใบ เสร็จจากการเจริญพระพุทธมนต์ ทายกนำกล่าวถวายสังฆทาน แล้วจึงช่วยกันประเคนอาหารคาวหวาน พระสงฆ์ฉันภัตตาหารเสร็จ เจ้าภาพถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แล้วพระสงฆ์ทั้ง9 รูปกล่าวอนุโมทนาคาถา คู่บ่าวสาวกรวดน้ำ และรับพรตามลำดับ พวกแม่ครัวก็พากันออกมารับพรจากพระด้วย ท่านพระครูจำคนที่ว่าพระได้ จึงพูดสัพยอกกับนางว่า พวกโกนหัวห่มผ้าเหลืองเนี่ยไม่ไหวเลยนะโยมนะ กินข้าวเขาแล้วก็ยังเอาเงินอีก แม่ครัวหน้าเหลอ ไม่นึกไม่ฝันว่า ท่านจะรู้ในสิ่งที่พวกตนแอบนินทา แต่อย่างน้อยก็ยังดีใจที่ท่านไม่โกรธ หลวงพ่อมาจากวัดไหนจ๊ะ นางถาม รู้สึกศรัทธาท่านขึ้นมานิดนึง วัดป่ามะม่วง เคยได้ยินไหมล่ะ ไม่เคยจ้ะ อยู่ที่ไหนจ๊ะ อยู่ไม่ไกลหรอก ถ้าอยากจะไป ก็ให้เจ้าบ่าวเขาพาไปก็ได้ เขามีสอนกรรมฐานด้วยนะ อยากไปเรียนไหมล่ะ ก็อยากเหมือนกัน แต่ว่าหลวงพ่อไม่โกรธฉันนา นางยังกลัวความผิด โกรธเรื่องอะไรแล้ว ก็ที่ฉันว่าหลวงพ่อ อาตมาจะไปโกรธทำไม ก็อาตมาไม่ได้เป็นอย่างที่โยมว่า แต่ถึงเป็น ก็ไม่ควรจะโกรธ เพราะเท่ากับโยมพูดความจริงใช่ไหมล่ะ ใช่จะใช่ ว่าแต่ว่าทำไมหลวงพ่อถึงรู้ว่าฉันเป็นคนพูด นางไม่วายสงสัย เอาเถอะ เอาไว้ไปเข้ากรรมฐานแล้วจะบอก อย่าลืมไปก่อนแล้วกัน จ้าจ้าฉันไปแน่ รอให้เกี่ยวข้าวเสร็จก่อน นางรับคำเป็นมั่นเป็นเหมาะ เมื่อท่านพระครูไม่อยู่ที่วัด นางทองรินให้รู้สึกเร่าร้อนใจยิ่งนัก เป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่รู้ว่าท่านไม่อยู่ โดยเฉพาะวันนี้รู้สึกว่ามันเร่าร้อนกว่าทุกวัน แม้อากาศภายนอกจะหนาวเหน็บ หากมันก็ไม่ช่วยให้ความเร่าร้อนในใจบรรเทาเบาบางลงได้ ไม่ว่าหล่อนจะเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิ ก็ไม่อาจทำให้จิตสงบได้ หล่อนเริ่มฟุ้งซ่าน คิดไปต่างๆนานา ป่านนี้ลูกเต้าจะกินอยู่กันอย่างไร สามีหล่อนเล่า จากมาตั้ง 7-8 วันป่านนี้ ไม่มีอะไรกับสาวใช้แล้วหรือ เพราะเห็นแม่นั่นทำท่าระริกระรีให้ท่าอยู่บ่อยๆ ข้างสามีหล่อนก็ใช่ย่อย ยิ่งเมาแอกลับบ้านทุกวันอย่างนั้น มีหรือที่จะพ้นเงื้อมือแม่สาวใช้วัยรุ่น จริงอยู่ แม้หล่อนจะไปขอร้อง ให้มารดามาช่วยดูแล แต่แม่หล่อนก็ต้องมีวันเผลอ ยิ่งถ้าสองคนนั้นมีจิตกระสันต่อกัน แม่หล่อนหรือใครๆก็ห้ามความกระสันของคู่นั้นไม่ได้ อย่ากระนั้นเลย เราควรจะไปดูสักหน่อยเป็นไร นั่งรถไป2 ชั่วโมงก็ถึง ดูให้เห็นกับตาแล้วก็จะรีบกลับมา หลวงพ่อยังคงไม่กลับ นี่ก็เพิ่งจะ6 โมงเท่านั้นเอง แล้วหล่อนก็รีบจัดแจงแต่งกาย ออกจากที่พักเดินฝ่าความหนาวเหน็บ ตรงไปยังถนนสายเอเชีย คอยดูนะตาแก่ ถ้าจับได้คาหนังคาเขา แม่จะฆ่าทิ้งเสียเลย หล่อนคิดเรื่อยเปื่อยไปตลอดทาง สิ่งที่คิดล้วนแล้วแต่ร้ายๆทั้งนั้น ถึงถนนสายเอเชีย หล่อนต้องข้ามไปรอรถทางฝั่งโน้น มีรถประจำทางหลายสาย ที่วิ่งมาทางเหนือ เพื่อจะเข้ากรุงเทพ หล่อนมองซ้ายมองขวา เห็นไม่มีรถวิ่งมาสักคันจึงก้าวเท้าออกไปโดยเร็ว แล้วก็ต้องจบชีวิตลง เพราะถูกรถบรรทุกชนกระเด็นไปตกอยู่ที่ริมถนนฝั่งตรงข้าม รถบรรทุกคันนั้น วิ่งตะบึงแข่งกับลมหนาวมาตามถนนสายเอเชีย เห็นคนเดินตัดหน้าในระยะกระชั้นชิดจะเบรกก็ไม่ทัน คนขับก็เลยไม่ยอมเบรก ทั้งไม่สนใจที่จะหยุดรถดูให้เสียเวลาไปทำมาหากิน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจทางหลวง ที่จะเรียกปอเต็กตึงมาเก็บศพ บรรดารถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมาไม่มีคันไหนหยุดดูร่างบอบบาง ที่นอนจมกองเลือดอยู่ริมถนน อย่างดีก็แค่ชะลอรถให้ช้าลง เพราะมีตัวอย่างมานักแล้ว ที่คนชนหนีไป แล้วคนหยุดดูกลับกลายเป็นจำเลยแทน รถสายตรวจของตำรวจทางหลวงมาพบศพเมื่อเวลา 8 นาฬิกาจึงวิทยุไปเรียกปอเต็กตึง ชาวบ้านแถวนั้นเริ่มทยอยกันมาดูศพ เนื่องจากอากาศคลายความหนาวเย็นลงมากแล้ว แม่ครัววัดป่ามะม่วงก็มาดูกับเขาด้วย เห็นหน้าผู้ตายถนัด นางบุญรับถึงกับขวัญเสีย ความเกลียดชังที่มีต่อหล่อนกลับกลายเป็นความเวทนาสงสาร ยกมือขึ้นท่วมหัวพูดเบาๆว่า ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะนะแม่คุณ ขออย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย แม่ครัวที่มาด้วยอีก2 คนก็รู้สึกใจหาย เพราะเห็นกันทุกวัน เคยเอาปิ่นโตไปส่งให้ที่ห้องพักวันละ2 เวลา เช้านี้ก็เอาไปส่ง เห็นไม่อยู่ในห้องก็นึกว่าไปไหน มาพบอีกทีก็กลายเป็นศพไปเสียแล้ว ช่างน่าอนาถใจแท้ๆ นายละอองขับรถมาจากกรุงเทพ กับบุตรสาววัยรุ่นอีก2 คน เขาตั้งใจมาเยี่ยมภรรยา ซึ่งมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดป่ามะม่วง เคยขับรถมาส่งหล่อน เมื่อวันที่1 ธันวา หล่อนบอกว่าจะมาอยู่สัก7 วัน พอมาถึงท่านพระครูกลับบอกให้อยู่ตั้ง15 วัน ด้วยเหตุผลว่าหล่อนกำลังมีเคราะห์ ลูกสาว2 คนรบเร้าให้พามา ด้วยทนคิดถึงมารดาไม่ไหว เขาเองก็คิดถึงหล่อนเช่นกัน รถวิ่งมาถึงทางเลี้ยวเข้าวัด เห็นคนมองดูอะไรกันที่ฝั่งตรงข้าม ชายวัยกลางคนไม่ได้สนใจจะหยุดดู ด้วยใจจดจ่ออยู่ที่ภรรยา อยากเห็นหน้าหล่อนเร็วๆ ครั้นถึงวัด เขาตรงไปยังกุฏิที่หล่อนพักพร้อมกับลูกสาวทั้งสอง เมื่อเดินเข้าไปถึงปรากฏว่าหล่อนไม่ได้อยู่ที่นั่น ที่ประตูมีกุญแจดอกเล็กๆคล้องไว้ หน้าต่างทุกบานถูกปิด เขาจึงไปที่กุฏิท่านพระครู คิดว่าหล่อนอาจจะอยู่ที่นั่น คนที่กุฏิท่านพระครูบอกว่าท่านไม่อยู่ และยังบอกเรื่องมีคนถูกรถชนตาย เป็นคนที่มาเข้ากรรมฐาน เขารู้สึกสังหรณ์ใจอย่างบอกไม่ถูก จึงขับรถออกไปดู แล้วก็ได้พบกับความจริงที่เศร้าสลด ภาพของลูกสาวสองคนร่ำไห้กอดศพแม่ ทำให้เขาสะเทือนใจยิ่งนัก อย่างลูกชายคนเล็กที่อยู่กับแม่ยายที่บ้านอีกคน แกจะทำอย่างไรเมื่อรู้ว่าผู้เป็นแม่ได้จากโลกนี้ไปเสียแล้ว เมื่อรถของมูลนิธิปอเต็กตึงมาถึงที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่จึงให้คนนำศพไป ตั้งที่วัดป่ามะม่วงตามคำขอร้องของสามีผู้ตาย ซึ่งต้องการที่จะรอถามท่านพระครูก่อน ว่าจะนำศพไปเผาที่กรุงเทพ หรือว่าจะเผาเสียที่วัดป่ามะม่วง แล้วเขากับลูกก็มานั่งรอท่านอยู่ที่กุฏิ ทันทีที่ท่านพระครูก้าวลงจากรถ สามีนางทองรินแทบจะโผล่เข้าหา เขาคุกเข่าลงกับพื้นกราบเท้าของท่าน ร้องไห้สะอึกสะอื้นแข่งกับลูกสาวทั้งสอง ตอนเห็นศพภรรยาเขากลั้นความรู้สึกทั้งมวลเอาไว้ แต่เมื่อมาพบกับผู้ที่เห็นอกเห็นใจ ซึ่งเขายึดเป็นที่พึ่งได้ ความรู้สึกที่อดกลั้นเอาไว้ก็กลั้นไม่ไหวอีกต่อไป ทำใจดีๆเอาไว้โยมเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาโลก ไม่มีใครหลีกหนีพ้น โยมทองรินเข้าไปสบายแล้ว เขานั่งรออาตมาอยู่ตรงทางเลี้ยว เล่าให้ฟังหมดว่าเกิดอะไรขึ้น ไปคุยกันที่กุฏิดีกว่า ท่านเดินนำสามพ่อลูกไปยังกุฏิ ภิกษุอีก7รูปต่างก็แยกย้ายกันไปยังกุฏิของตน คงมีแต่พระบัวเฮียวที่เดินตามท่านพระครูมาเพราะอยากรู้เรื่องราว เมื่อทุกคนมาถึงกุฏิ และนั่งลงเรียบร้อยแล้วท่านพระครูจึงเล่าเรื่องวิญญาณมาบอกกล่าว เมื่อเช้าก่อนออกจากวัด อาตมาก็ไปกำชับเขาว่า ไม่ให้ออกไปไหน เขาก็รับคำเป็นมั่นเป็นเหมาะ แต่พออาตมาออกจากวัดไป เขารู้สึกร้อนอกร้อนใจ จนไม่อาจปฏิบัติได้ เกิดห่วงโยมห่วงลูกๆท่านไม่ได้เล่าทั้งหมดที่วิญญาณบอก เพราะอย่างน้อยก็เห็นแก่คนตายไปแล้ว แต่คนฟังกลับเป็นคนเล่าเสียเองว่า เขาคงเห็นผมดื่มเหล้าทุกวัน เลยกลัวว่าจะพลาดพลั้งไปมีอะไรอะไรกับคนใช้ ทั้งที่ผมไม่เคยคิดอกุศลเช่นนั้น ตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่วัด ผมก็ไม่เคยดื่มอีกเลย แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าจะไม่ดื่มไปตลอดชีวิต อาจเป็นเพราะเขาเผื่อแผ่บุญมาให้ผม จึงทำให้ผมกลับเนื้อกลับตัวได้ นายละอองเล่า แม้จะหยุดร้องไห้แล้วแต่ก็ยังมีน้ำคลออยู่ที่หน่วยตาทั้งสอง ดีแล้ว อาตมาขออนุโมทนาด้วย โยมทองรินเขาคงดีใจ ส่วนเรื่องศพเขาบอกให้เผาที่นี่ เขาอยากปฏิบัติกรรมฐานต่อ แล้วเขาจะไปเกิดในภูมิใหม่ วิญญาณปฏิบัติธรรมได้หรือครับหลวงพ่อ พระบัวเหียวถาม ทำไมจะไม่ได้เล่า อย่างวิญญาณแม่กาหลงก็มาปฏิบัติที่วัดนี้ตั้งแต่ยังเป็นเปรต จนเดี๋ยวนี้ก็เป็นเทพธิดาไปแล้ว รูปร่างสวยงามเชียว เคยมาปรากฏให้คนเห็นบ่อยๆ เคยมาเดินจงกรมกับแม่ชีเขียวด้วย แม่ชีเขียวเป็นผู้อาวุโสที่สุดสำนักชี เดี๋ยวนี้อายุ80ไปไหนมาไหนไม่ค่อยไหว แต่ก็ยังปฏิบัติอยู่ที่สำนัก และแม่ชีเขียวแกรู้ไหมครับว่าแม่กาหลงไม่ใช่มนุษย์ รู้ แต่แกเป็นคนไม่กลัวผี แกก็เดินจงกรมอยู่กับแม่กาหลงสองคน คนอื่นๆไม่มีใครกล้า นี่รู้เรื่องแม่กาหลงแล้วอย่าไปหลงเล่าให้เศรษฐีเจริญฟังนะ เดี๋ยวเขาจะพากันกลัวไม่ยอมมาวัดอีก ท่านกำชับพระบัวเหียว ซึ่งฝ่ายนั้นก็รับคำหนักแน่น แล้วภรรยาผมล่ะครับหลวงพ่อ ทำไมเขาต้องอายุสั้น นายละอองถาม ตามหลักของกรรม คนที่อายุสั้นเพราะเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โยมทองรินเคยไปฆ่าเขาไว้ เจ้ากรรมนายเวรก็เลยตามมาทวง นี่เขาเล่าให้อาตมาฟังนะ ถ้าเขาไม่ออกไปนอกวัดก็ไม่ต้องตายใช่ไหมครับ ถูกแล้ว เจ้ากรรมนายเวรเขามาดักรออยู่ ตอนโยมข้ามถนนเขาบังตาเอาไว้ ไม่ให้เห็นรถบรรทุก ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า จิตวิญญาณจะมีอยู่จริง นี่ถ้าไม่ใช่หลวงพ่อเล่าผมก็คงไม่เชื่อ ถึงจะเป็นอาตมาโยมก็อย่าเพิ่งเชื่อ จนกว่าจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเองเสียก่อน พิสูจน์อย่างไรครับ ถามอย่างสนใจ มาเข้ากรรมฐานสัก7 วัน พอมีเวลาไหมล่ะ ครับผมจะหาเวลามา รอให้ลูกๆปิดเทอมเสียก่อน ดีแล้วโยม โยมทองรินจะได้ดีใจ โยมจะได้คุยกับเขาโดยไม่ต้องผ่านทางอาตมา หนูจะมากับคุณพ่อได้ไหมคะหลวงตา หนูอยากคุยกับคุณแม่ค่ะ เด็กสาววัย14ถามขึ้น ได้จ้ะถ้าหนูตั้งใจปฏิบัติก็จะสามารถคุยกับคุณแม่ได้ และหนูจะมาไหมล่ะจ๊ะ ท่านถามคนน้อง ถ้าคุณพ่อกับพี่เข้ามาหนูก็มาค่ะ เด็กหญิงวัย12ตอบ หลวงพ่อครับ ศพของทองรินจะเผาเมื่อไรครับ นายละอองถามขึ้น สวดอภิธรรมสัก3 คืนแล้วค่อยเผา เจ้าตัวเขาไม่สนใจหรอก ร่างกายนั้นเมื่อวิญญาณทิ้งเสียแล้ว ก็ไม่ต่างจากท่อนไม้หรือว่าท่อนฟืน ถ้าอย่างนั้นผมเผาซิวันนี้เลยดีไหมครับ พระบัวเหียวออกความเห็น เป็นความเห็นที่เชยที่สุด ในความคิดของท่านพระครู จะเร็วขนาดนั้นไม่ได้หรอกบัวเหียว อย่าลืมว่าโยมเขามีญาติพี่น้อง จะต้องแจ้งให้ญาติรู้เสียก่อน ให้เขาจัดการกันตามประเพณีนิยม คนที่เขาไม่เข้าใจเรื่องการเกิดการตายก็มีอยู่ ถ้าเช่นนั้นผมจะเข้ากรุงเทพ ไปบอกญาติญาติเลยนะครับ นายละอองบอก อย่าเลยโยมกำลังเครียด ไม่ควรขับรถขับราอาตมาคิดว่าโยมไม่ต้องไปก็ได้ เดี๋ยวให้สมชายโทรศัพท์ทางไกลไปที่ตัวจังหวัด โยมจะได้เตรียมงานอยู่ที่นี่ 5 โมงเย็นจะมีพิธีรดน้ำศพ ญาติทางกรุงเทพ คงจะมาทัน เดี๋ยวพาลูกไปพักเสียก่อน พักที่กุฏิโยมทองรินได้ไหม กลัวกันหรือเปล่าล่ะ ไม่กลัวครับ ไม่กลัวค่ะ สามพ่อลูกตอบพร้อมกัน ดีแล้วถ้าอย่างนั้นสมชายช่วยพาไปส่งด้วย เสร็จแล้วพาโยมผู้ชายไปโทรศัพท์ที่ตัวจังหวัด บอกญาติทางกรุงเทพ ให้รู้เขาจะได้พากันมาทันอาบน้ำศพ เมื่อสามพ่อลูกลุกออกไปแล้ว นางบุญรับก็ร้องไห้กระเซาะกระเซิงเข้ามา หลวงพี่ฉันกลัวผียายทองริน ก็ดีแล้วนี่อยากไปเกลียดเขา แบบนี้ต้องบอกให้หลอกเสียให้เข็ด ท่านพระครูขู่ ไม่เกลียดแล้วจ้าหลวงพี่ฉันไม่เกลียดเขาแล้ว เห็นเขาตายแล้วสงสาร นางบุญรับรีบบอก เออ ถ้าเขายังไม่ตายก็ยังไม่หายเกลียดใช่ไหมล่ะ ท่านพระครูย้อน ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ฉันสงสารเขาจริงๆ ขอให้ไปที่ชอบที่ชอบเถอะแม่คุณ อย่าได้มาจองเวรจองกรรมกันเลย ใครเขาจะอยากจองเวรจองกรรมกับคนอย่างแกเหล่ายายบุญรับเอ้ย อย่าสำคัญตัวผิดไปหน่อยเลย คนอย่างแกน่ะ แม้แต่ผีก็ยังเมิน ท่านพระครูว่าให้ เมินก็ดี จะได้ไม่มาหลอกฉัน เดี๋ยวตอนอาบน้ำศพฉันจะไปกราบขอขมาเขา ดีแล้วข้าจะช่วยบอกให้ ช่วยไปตามลูกสาวเขามากินข้าวกินปลาเสีย นี่ก็เที่ยงกว่าแล้ว บริการเขาดีๆนะ แม่เขาจะได้ไม่มาหลอก ท่านแกล้งแย่ แม้หลวงพี่ชอบพูดให้ฉันหวาดเสียวอยู่เรื่อย นางต่อว่าแล้วก็ลุกออกไป ท่านพระครูพูดกับพระบัวเหียวว่า วันนี้เธอก็เลยอดฉันเพล ไม่เป็นไรครับ ผมอิ่มมาจากบ้านในจอยแล้ว อาหารเขาอร่อยๆทั้งนั้น ผมเลยว่าสิอิ่มแปร่ ถึงจะไม่ได้ฉันอีก3 วันก็คงไม่หิว ถึงขนาดนั้นเชียวหรือ รู้สึกว่าเธอจะติดในรถอีกแล้วนะ ทำไมถึงไม่กำหนด รถหนอรถหนอ กำหนดไม่ทันครับ ก็มันอร่อยผมก็เลยฉันเพลินจนลืมกำหนด นั่นแสดงว่าเธอยังต้องฝึกอีกมาก ครับผมก็ว่าอย่างนั้น หลวงพ่อครับยายบุญรับแกจะหายโกรธโยมทองรินจริงอย่างที่แกพูดหรือเปล่าครับ จริงสิโบราณเขาถึงสอนว่า งามอยู่ที่ผี ดีอยู่ที่ละ พระอยู่ที่ใจ ไงล่ะ ความหมายว่ายังไงครับ ก็หมายความว่าคนเราถึงจะจงเกลียดจงชังกันปานใด พออีกฝ่ายหนึ่งตายลง ความเกลียดก็หายไป จะมีแต่ความเมตตาสงสาร อะไรที่เขาเคยทำไว้กับตน ก็เห็นว่าเป็นสิ่งดีงามไปหมด แล้วก็จะนึกถึงเขาแต่ในทางที่ดีที่งาม จึงเรียกว่างามอยู่ที่ผี ดีอยู่ที่ละ ก็หมายความว่า คนเราจะดีได้ก็ต้องละชั่วให้ได้ แต่ ถ้าละชั่วไม่ได้ ก็ดีไม่ได้ ส่วนพระอยู่ที่ใจอันนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายหรอก เพราะเธอก็เป็นพระ ฉันก็เป็นพระ ไม่ใช่คนโกนหัวห่มผ้าเหลืองอย่างที่แม่ครัวบ้านงานว่า ครับ และผมจะตั้งปณิธานว่า จะรักษาศักดิ์ศรีของพระไว้ด้วยชีวิต จะไม่ยอมให้ใครมาตราหน้าว่า เป็นพวกโกนหัวห่มผ้าเหลืองอย่างเด็ดขาด พระบัวเหียวให้คำปฏิญาณต่อหน้าพระอุปัชฌาย์